อ่ะใคร
เอากลุ่มนี้ก่อนแล้วกันครับเพราะกลุ่มนี้ยังเช็ดถูกันอยู่นะฮะ กลุ่ม A นะครับ ชื่อเมนูคือ
F&N Espresso Fondue ครับ
ฟองดูโอ้โห
F&N Espresso
ทำไมถึงเป็นฟองดูอ่ะ
ก็คือมันจะเหมือนใช่ครับ มันจะมีหลายอย่างให้เลือกครับ แล้วก็แบบเป็นเครื่องแล้วอันนี้ก็จะราดด้วยนมข้นหวานของ F&N นะครับแล้วก็ สองไว้แบบสมมติถ้ากินอย่างนี้อย่างเดียวมันจะแบบเลี่ยนใช่ไหมก็จะมีผลไม้
คอนเซ็ปต์ดีใช้ผลิตภัณฑ์ไปกี่ตัวแล้ววันนี้
ใช้
เราใช้เอสเปรสโซ่สีเขียวครับ3ซอง
3ซอง
ใช้นมข้นหวาน
หวาน
นมข้นจืด
ของทีพอต
แล้วก็ของทีพอตครับ แล้วก็
วิปครีม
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 แล้วก็ใส่กล้วย
แล้วก็มี
ใส่กล้วยเข้าไปเพื่อให้มันแบบละมุน
6ตัว
โอ้โห
6ตัว
เยอะมาก
คราวนี้ต้องชิมเลยไหมคะ
ต้องฟังคอนเซ็ปต์อธิบายไหมครับ
อ่ะมาอธิบาย
คอนเซ็ปต์คือตามชื่อเลยเอสเปรสโซ่ครับก็คือตามส่วนผสมแล้วสีเขียวจะมีส่วนผสมกาแฟมากที่สุดต้องการลดกาแฟแล้วก็ใช้ช็อกโกแลตเพราะว่าถ้าเกิดเอสเปรสโซ่เทียบกับมอคค่าหรือกาแฟชนิดอื่นเอสเปรสโซ่จะหวานกว่านั้นก็ผสมช็อกโกแลตแล้วก็มีความเข้มข้นมากกว่าแล้วก็ใส่แอลมอนด์เข้าไป
ใส่กล้วยเพื่อให้มันแบบละมุนขึ้นครับ
อ๋อละมุน
กล้วยเพื่อกลิ่นกล้วยครับกล้วย
เอาล่ะพี่นก
เอาล่ะถึงคราว
ต้องชิมแล้ว
จะได้กลิ่นกาแฟเป็นพิเศษครับเพราะว่าผมเลือกสีเขียวเพราะมันมีส่วนผสมกาแฟมากที่สุดแล้วก็อยากให้ได้กลิ่นกาแฟกับกล้วยนะ
อ่ะได้ มาทีนี้ถึงเวลาที่จะต้องชิมแล้วอ่ะแนะนำว่าจะต้องชิมยังไงจานนี้แก้วนี้
ก็
อยากให้กินน้ำ
ทานอันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เลือกผลไม้ตามใจชอบว่าชอบกินอะไรครับ
เอาไงดีเนี่ย
มันติดมาก
ดูหวั่นหวั่นนะ ดูหวั่นหวั่นนะ
ตักวิปครีมออกก่อนเราเทก็ได้
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
สำหรับ
จะ
เอสเปรสโซ่ฟองดู
กรุ๊ป A
ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้พี่เห็นน้องๆชิมไปแล้วเพราะฉะนั้นมั่นใจว่า ต้องทานได้แน่นอน ไม่เป็นไร เราตักให้ถึงเห็นไหมมีเนื้อกาแฟมีทุกสิ่งอย่าง
ข้างล่างมีอะไรไหมครับเนี่ย
มีแค่แอลมอนด์เป็นเม็ดข้างล่างครับแบบพอกินถึง
อ๋อมีโรยกาแฟด้วยนะเพิ่ง
ใช่ครับผมมีโรยกาแฟครับ
มีรายละเอียดซ่อนอยู่
นะพี่ก็พยายามดูเพื่อที่จะ
หาเรื่องให้คะแนน
นะ
ครับ ชิม
ห้องน้ำอยู่ข้างนี้ ห้องน้ำนี่กันอยู่อยู่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง
อึ้งไป5 วินาทีนะครับ
คอมเมนต์เลยฮะคอมเมนต์
จิ้ม
กาแฟแบบว่า เข้มข้นมัน นะ แล้วก็
อันนี้คือ
คอนเซ็ปต์น้องนะมีฟองดูใช่ไหม
ว่าพอให้คอมเมนต์ปุ๊บ คอมเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อนเลยไม่คอมเมนต์เรื่องเราเลย ไปกัน เป็นไงครับ
ก็
อย่าอ้วก
เป็นความ แปลกใหม่ อีกอันหนึ่ง
แปลกใหม่นี่มันดีนะ
แปลกใหม่ถือว่าดีนะคะถือว่าเรามีความคิดสร้างสรรค์เรามี
แปลกใหม่ไม่ใช่แปลกประหลาด
ถูกค่ะถูกเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความเข้มข้นของกาแฟ
ไม่ได้ลองชิมนะลอง
มีกลิ่นและมี texture อยู่ในปากนะถือว่าน้องทำได้ดีนะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ได้ถึง 6 ตัวเมื่อกี้นับไปแล้ว
มีผลต่อคะแนนด้วย
ต่อคะแนน
อันนี้พี่ให้ อยู่ที่ 75
75เต็มร้อย
โอ้ยรู้กันเลยรู้กันเลยเย้
พี่บอกอันนี้ของฐานของพี่พี่บอกแต่ว่าของคนอื่นพี่ไม่รู้นะ
คราวนี้มาข้างนี้มา present สิ
เนื่องจากว่าอันนี้จะเป็น banana choc นะคะก็ ตัดสินยากนะตัดสินยากนะ ด้วยการตกแต่ง
เจอกิวีแล้วครับ
กินได้ทุกวัยเรา
เขาประกอบด้วยคะแนน40 30 30
กินได้ทุกวัย
พี่ให้หนูอยู่ที่ 73 คะแนน
73โอ้โห
ชนะก็ไป2คะแนนแล้วมันจะเปลี่ยนผลจะได้หรือ
เดียว
ไม่รู้
บอกเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้มันตามติดกันมาเลยตามติดกันมาเลย
นะคือที่อย่าเสียใจคือจริงๆรสชาติไม่ได้หนีกันคืออร่อยเหมือนกันแต่ด้วยความสร้างสรรค์ของน้องนะเพราะว่าทางนี้คือมี presentation เป็น full presentation คือโอ้โหมีคอนเซปต์มามากมายมีทั้งฟองดูมีอะไรเยอะแยะ นะ เก็บรายละเอียดนะ นะไม่ต้องเสียใจ
โรยกาแฟมีอะไรนู่นนี่นั่น
นะแต่จริงๆแล้วอร่อยนะจริงๆแล้วอร่อยแล้วจะบอกให้ว่าทีพอร์ตนอกจากที่จะทำเนี่ยวันนี้พี่เห็นว่าบิ๊กคิวแล้วจริงๆแล้วบอสเอากลับไปทำไข่เจียวให้คุณแม่ทานได้นะบอส นะเพราะว่า พี่เห็นว่ารู้สึกว่าคุณแม่ทำไข่เจียวมาให้ทานใช่ไหมนะลองเอาไปทำดูนะลองใส่แล้วก็ไข่เจียวจะนุ่มแล้วก็หอมอร่อยยิ่งขึ้นนะ ลองดู ทีนี้ว่าไงคะคุณโอ๊ต
รวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอ้ยเร็วมาก
เร็วเร็วมาก
เป็นมาก
iPad อยู่ที่ปลายปากกา
จะบอกว่า
เราจะได้รู้ผลกันเลยเหรอคะ
ว้าวแบบว่าโอ้โห
เสียดายเสียดายมากๆนะ
ๆคนละ
เราประกาศตรงนี้เลยป่ะครับหรือว่าจะกลับไปที่ตรง นี้ก่อน
ขอให้ได้
เพราะว่า iPad พี่หายไปแล้ว iPad พี่หายไปแล้วไม่รู้ใครขโมยไปอ่ะ
ซ่อนไว้
ซ่อนไว้เดี๋ยวดูไอซี่ iPad พี่จะมี
แต่อร่อย
แต่เดี๋ยวพี่ต้องบอกว่าคะแนนห่างกันแบบน้อยมากอ่ะ ตกใจอ่ะ
ขอดูคะแนนด้วยนะครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะ
เด็กๆถอยไปฟังผลกันที่บริเวณหน้าบูธของ F&N เลยลูก เข้าแถวเรียงหน้ากระดานไว้เลย
แถวเรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่ง เข้าไปเลย
เห็นคะแนนแล้วมันน่าแค้นมากอ่ะ
ใครชนะจะต้องเข้าไปอยู่ในถ้วย
หน้ากระดานหันหน้าไปด้านนู้น ส่วนพี่ๆสองคนเชิญอยู่หน้าตู้เลยค่ะ
หน้าตู้นะครับ
background สวยงาม
โอเค
น่าทาน
โอ้โหนี่
เต็มเลย
มากมาย
มีทุกอย่างในผลิตภัณฑ์ของเรา
จะบอกว่าคะแนนห่างกัน1คะแนน
โอ้1 2 3ห่างกัน1
ที่1ห่างที่2 1คะแนนที่2ห่างที่3 1คะแนนมันน่าเสียดาย
เราจะประกาศยังไงดีคุณรักเราประกาศ3 2 1มาหรือประกาศที่1ไปเลยประกาศที่1เลยนะครับ
เราก็เพื่อให้
ตื่นเต้น
เพื่อให้เขา
ก้าวออกมาข้างหน้า
เพื่อให้เขา
3 วี
แขนใจ ตึงดึงดึงดึงเอาเลยเอาเลย
ผู้ประกาศ iPad ผู้ที่เข้ารอบ
ผู้ที่มีลำดับคะแนนสูงสุด3อันดับ9ออกมาข้างหน้า1 9ครับ
เราจะไม่เรียงนะคะ
ไม่เรียงลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
วี
วี
ตึงดึงดึงดึง
6น้ำแข็งครับ
ไม่ได้
วี7ปั๊มครับ
โอ้ยคะแนน
และสุดท้าย
ใครล่ะใครล่ะนี้
วี12ครับปอ อีก4คนไม่ต้องเสียใจไป
มาข้างหน้ามาข้างหน้าเป็นหน้ากระดานไว้
ได้ผลิตภัณฑ์ F&N ไปทานทั้งปีเลย
เราจะประกาศลำดับที่3ก่อน
ที่3
แล้วก็เหลือ2คนแล้วเราประกาศที่1เลย
ถามปุ๊บเดินกลับโอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมาก
และรองชนะเลิศระดับที่2หรือลำดับที่3ได้แก่ตึงตึง
วี
ตึงตึง
7นะครับน้องปั๊ม
โอ้ยขอแสดงความเสียใจกับปั๊มด้วย จับมือจับมือ
สองคน
สองเจ็บกว่า
iPad อยู่ไหน iPad
ขอบใจมากจ้ะฉันเป็น
iPad มีคนเก็บไปเหรอ
iPad แล้วก็นะพี่ไปหา iPad แป๊บนึงก่อนนะ
เดี๋ยวผม
เจ็บมากอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ค่อนข้างปวดเลย
ตื่นเต้นกว่าแบบ
เราจะไป
ปากเหนียวอีก
คุณรักครับคุณรักครับ พี่มี
เขาบอกว่าจะมา
พิเศษ
คอร์ดเลย
ถูกต้องคืออย่างนี้
เอาเข้ามาเลยไหม
เรามีพี่มีอีกคนหนึ่งพิเศษที่จะเข้าบ้านนะครับมาพร้อมกับของรางวัลของเราขอเชิญพี่มัสคอตกาแฟ
โอเคมาทางนี้แล้วมาแล้วของรางวัลมาแล้วหัวโต
มาพร้อมกับมัสพร้อมกับตัว iPad ของเรา
เชิญรางวัลมาเลย
โอเค
เอาละครับและ
ตื่นเต้นจริงๆ
ที่จะประกาศต่อไปก็คือผู้ที่ได้รับคะแนนสะสมเป็นลำดับ1เลยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับลำดับ2ล่วงหน้าเลยนะครับ เชิญครับ
คะแนนเดียวจริงๆนะครับคะแนนเดียว
คะแนนเดียว
สนุกมาก
ค่ะ
ผู้ได้รับ iPad จาก F&N Dairies ประเทศไทยได้แก่วี
ตึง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 
วี12
เอามีด
โอเค
ขอแสดงความเสียใจกับ V6 ด้วยนะครับ
โอเค
และนี่คือ iPad จาก F&N Creation
ได้ครับโอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไปส่ง
ไปส่งน้องมาสคอต
ขอบคุณมาสคอตด้วยพวกเรา
ขอบคุณมาสคอตหน่อยครับ
มาแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
ตัวกาแฟมาเลย
ไม่รู้จักผม
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่ ของแท้ของจริงซึ่ง
อะไรอ่ะ
กดไป
iPad
มันเอาไว้ทำอะไรครับ
iPad เนี่ยเขาเอาไว้นี่ครับ เอาไว้สำหรับว่าคือมันเหมือน iPod อะฟังเพลงได้อะไรเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือมีโปรแกรมต่างๆ ความจริงสามารถเป็นโทรศัพท์ได้ด้วยจริงๆถ้าไปลงโปรแกรมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเอาโทรศัพท์รวมกับแบบแล็ป
everything แต่จริงๆมันคือเอาไว้เป็นเหมือนเน็ตบุ๊กอะครับ เอาไว้อ่านหนังสืออะไรต่างๆนะครับ
ฟังเพลง
แต่ว่า
ต่อเน็ตด้วย GPRS
ถูกต้อง
อ๋ออันนี้เป็นรุ่น 3G เหรอครับเอ้ยไม่ใช่เป็นรุ่น
จริงๆมัน Wi-Fi 16 16 จิก Wi-Fi 16 จิก Wi-Fi
มูลค่ามากกว่า
มูลค่า 24,000 บาท
ขอแสดงความยินดีกับปอด้วย
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คะแนนมันเบียดกันอย่างเงี้ย มันมีผลมาแล้วแต่ไอ้ฐานแรกก็ได้ไปเยอะ
เดียว
ไอ้เพ้นถ้วยกาแฟเนี่ยเขามาซะแรงเลย
โอ้คะแนนเดียวจริงๆอ่ะ
ครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ๆใจดีทั้งสองคนนะครับ แล้วก็บาริสต้าพี่นกของเรานะครับ พี่โฮสพี่ตอสนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้วย แล้วก็มามีเกมสนุกๆ แล้วก็มีของรางวัลที่ใครๆก็อิจฉาที่ผู้ชนะได้ไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ว่า
เสียบคอมคือจะลงเพลงต้องใช้โปรแกรม iTunes เท่านั้นใช่ป่ะ ก็คือพอเสียบคอมปุ๊บ มันจะส่งไปทันทีว่า IP address iPod เครื่อง iPad เครื่องเนี้ยเปิดใช้บริการแล้ว คือตอนนี้ iPad
คอมต้องมีเน็ตใช่ไหม
มันจะส่งไปเองไม่รู้ Apple มันอัจฉริยะคือพอเริ่มลงโปรแกรมปุ๊บเขาจะรู้ทันทีว่าเครื่องเนี้ยเริ่มใช้งานแล้ว แล้วพอเราไปดาวน์โหลดโปรแกรมอย่าง Spotify หรืออะไรอย่างเงี้ย Apple รู้ทุกอย่าง
เราไปเสียบคอม
มันไม่มี iTunes อ่ะเสียบได้ทำไมได้
คนลุกอ่ะ
เอาพูดอ่ะ
พี่เขาจะ
ดูวิดีโอชัดสุดยอดจอภาพ ชัดกว่าจอ LCD อ่ะ
มันถ่ายอะไรได้นะ
ถ่ายรูปไม่ได้ ต้องให้ดูหนังเล่นเน็ตได้อย่างเดียว
โชคดีมากได้
เพราะกาแฟเราอร่อยครับ